โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ เราก็ไปดูกันแบบยากมาก จะไปเล่นเกมอะไรดีอะ Power ไหม Power เอาละ ขอทาชิงิมาเหรอ ทาชิงิมันไม่เก่งนะ มีสองร่างเหรอ โลกใหม่ แล้วก็ร่างพื้นฐาน เอาร่างพื้นฐานไป เซ็กซี่ สายความเร็วครับ
敵はその目で見極めなさい。
ก็คงต้องฟันรัวๆสินะ skill ก็วิเหลือหน่อยนึงอะ ยังอัพไม่หมดเลยครับ ยังอัพไม่หมดเลยครับ เงินไม่มีครับ ขาดสนเรื่องเงินครับ เอาละ skill สองดาว หนึ่งดาวจันทา มี skill อะไรไหมผีเสื้อ ฟันกระหน่ำ มีแค่นี้เหรอ หนึ่งดาวกระแทกฝักดาบ เดี๋ยวก่อน skill มันมีให้ท่านี้มากับท่านี้มาวะ อ๋อท่าท่าพุ่ง อันนี้ก็พุ่ง ถ้างั้นเราจะเอาท่า สองดาวกันหนึ่งดาว สองดาว นะจำไว้นะ จำไว้นะ มันมี มันมีหนึ่งดาวอีก อันนี้หนึ่งดาว อันนี้สองดาว โอเค ถ้าไม้ตายก็เอาท่านี้ไปก่อน แค่นี้แหละ สายความเร็ว เธอคือสายความเร็ว ลูกกระจอก เธอคือสายความเร็ว ท่าต่อสู้พิเศษ สะสม ท่าต่อสู้พิเศษง่ายขึ้นเหรอ ระเบิดพลัง เออ เอาระเบิดพลังไว้นะ ผมใช้สายความเร็วนะ สายความเร็วมันก็จะมี มีลดพลังกายสำหรับสายความเร็วนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่หรือเปล่า เอาอันนี้ไปด้วย ใช้ท่า ใช้ท่าแล้วลดเกราะ ก็น่าจะ work น่าจะ work นี่ไง ลดพลังกายของตัวละครประเภทใช้ความเร็ว โอเค ท่านี้แหละ ระเบิดพลังและโจมตีแรง เอาไป test ท่านี้
光月おでんは
โคสกิโอเด้ง combo ทาชิงิ combo แค่ X กับ Y นะ Y Y Y ไม่ได้นะ
ワノ国で生まれ育った。
โหได้แปดทีเลยเหรอ
この国を知らずして
หนึ่งสองสาม สี่
おでんは名乗れない。
ห้าหก เจ็ด แปด แปดที
何？
เฮ้ย ร่างนี้ ถอดแว่นหน่อย
誰かが暴れてるみたいだ。
นี่ ร่างนี้ก็ถอดแว่นได้
騒ぎになる前に止めないと。
กระโดดได้ไหม กระโดดฟันโอ้เว้ยไว้กระโดดฟันไม่ได้ไว้ กระโดดฟันไม่ได้ ไม่ได้ครับกระโดดฟันไม่ได้ งานเข้า ทาชิงิฟันที่พื้นดิน ฟันที่พื้นดิน หัวหน้าโจรสลัด ท่าที่สองแค่นี้เหรอ แต่ท่าวายอ่ะ นี่ท่าวาย อะไรอ่ะ โอ้โห แค่นี้ ไม่ไล่รูตื่นเต้นเลย ท่าสาม ท่าสามจะเป็นท่าหมู่นะ หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย ท่าสี่เป็นแบบว่าคลื่นพลังมา นี่นี่นี่ท่าสามกวาดแวบแค่เนี้ย วงแคบมากเลยแม่คุณ ไปลุย หนึ่งสองสาม เร็วรวดเร็วทันใจอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นี่นะ ตึม
面白いものが隠れているようだね。
หนึ่งสองสามสี่ห้า
早く探索したいよ。
ท่าห้าเป็นท่าตึมอ่ะ โจมตี แค่นี้เหรอ ท่ามู นี่
この強さは
เอ้ยท่านี้ดี
おでんにも引けを取らない。
ท่านี้ดีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่มีท่าที่มันไอ้นี่เลยเหรอ ท่าที่มันแบบว่าโจมตีแบบ กว้างๆไม่มีเลยอะไปก่อนไปก่อนไปก่อน อ่า เฮ้ยซุป นี่แน่ไม่โดน วิ่งไปนู่นแล้ว
なんて美しい桜なんだ。
วิ่งไปนู่นแล้วไปไหนไปไหนจ๊ะ
もっと近くで見てみたい。
ไปไหนจ๊ะ โจมตีรัวๆโอเค
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
มาดูซากุระกัน ท่าไม้ตายเดี๋ยวลองท่าไม้ตาย ท่าไม้ตาย เอาไปเลย แค่นี้ เหลือตัวหนึ่งไม่ตายอีก ใช้ได้ว่ะท่าหมู่ท่านี้ใช้ได้ว่ะเป็นแค่ skill ธรรมดาดูยิ่งใหญ่ ดูยิ่งใหญ่สุดๆ อย่างว่า ทาชิงิมันไม่ได้เป็นตัวละครหลักมันก็เลยไม่ดูไม่ค่อยเก่ง
鮮やかに咲き誇る桜。
ไปดีกว่าหนึ่งสองสามสี่
これぞまさに和の国の象徴だよ。
ห้าสี่นะ จึ๊ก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 แค่เนี้ย ไป นี่นี่นี่ วิ่งเร็วเหมือนกันนะ ระเบิดพลังเซโต เซโด เอาเก็บ เก็บคอมโบ เก็บคอมโบเลตเรียบร้อย
こんなところにも面白いものが。
ระเบิดพลังแล้วโหดเหี้ยมอำมหิต
ワノ国はどこまでも奥が深い。
ระเบิดพลังแล้วโหดเหี้ยมอำมหิต ตายหมด เราจะฆ่าไม่ให้เหลือ
この強さは
เราจะฆ่าไม่ให้เหลือ
おでんにも引けを取らない。
นี่แน่ฆ่าไม่ให้เหลือ ไปดำเนินเรื่องต่อ เดี๋ยวลองฟันนี่ดิ โอ้ โหหลายทีเนี่ย โหฟันหัวคอยหลายทีมาก นี่แน่ นี่แน่ มองอะไรไม่เห็นเลย เอาไปกิน เฮ้ยซุป
あそこにいるのは
เพลงดาบอะไรก็ไม่รู้
お菊さん。
เพลงดาบพุ่งทะลวง
助太刀せずにはいられない。
เพลงดาบฟันมั่ว นี่แน่เพลงดาบฟันมั่วไปดิ ไปละ
お菊さんの力
เพื่อโอคิคุสั่งแล้ว
になれちゃった。やっぱり僕は
เพื่อโอคิคุสั่งแล้ว
光月おでん本人だ。
ข้าไม้ตาย
行きますよ。
ดาบเดียวสังหาร โดนใครไหมเนี่ยโดนอยู่แต่มองไม่เห็น นี่แน่นี่แน่ พุ่งเข้าใส่ไอ้ ได้อยู่ได้อยู่ นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยฟันทีนึงแล้วก็งัดขึ้นก็ได้อยู่นะ
敵を成敗するのもまた
ฟันทีนึงแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ตบลงได้อยู่นะ
漫遊だね。あっちにもうずうずする何かがある。
แต่มันจะสู้อะไรท่านั้นได้ล่ะต้องท่านี้ อ้าวแล้วไปพวกนั้นมัน มันร้องไห้วะ อ๋อฮอกคินเกิด เอาไปฮอกคินโจมตีโอ้ยโจเจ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  ไม่เป็นไรเลยเหรอ ดาบเดียวสังหารรอเกาะมันหายก่อนซิง ซิง ทีเดียวใช้ได้ใช้ได้
ここは僕に任せてほしい。
ใช้ได้ใช้ได้ดาบเดียวสังหารใช้ได้ กระโดดแล้วก็ตบลง นี่แน่ นี่แน่แค่นี้
見たか真打ち。
ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
君程度に僕は縛られない。
ทาชิงิไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เลย พุ่งโจมตี ไปละ ไปคนละทาง สังหาร ซุ่ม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 
あの橋、
ถอยไป
趣があるな。
ถอยไป
ワノ国の侍なら避けては通れない。行きますよ。
ท่าเนี้ย มันเป็นแบบท่าไปข้างหน้านะ ดูนะ ซึมเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นตายเลยเว้ย ตายเลยเว้ย
思ったより数が多い。
ตายเลยเว้ย เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ ดูนะ เฮีย เฮ้ย มันเป็นท่าชาร์จว่ะ ตายเลยอะ ตายเลยล่ะครับผม นี่แน่ เฮ้ย นั่นแน่ อะไร อะไรครับ ชุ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  ไป กูมอบท่าไม้ตายให้เลย เพื่อความรวดเร็ว
橋の上での真剣勝負。
ไม่หวือหวาครับ ขอบอก
侍なら干渉しないとね。
ไม่หวือหวา เอาซะเลยโจมตี ดับเดียว นี่แน่ จะเป็นเน้น skill เดี่ยวนะ รู้สึก ไม่หมู่ เอาซะเลย เฮ้ย มี มีอยู่นี่นี่ ท่านี้ ท่านี้ไง หมู่ ท่านี้ได้ไงหมู่ หมู ท่าหมู <laughs> ไม่ใช่ท่าหมู ท่าหมู นี่ไง เดินไปที่สะพาน
あんなところに櫓が。
โอเค เดินไปที่สะพานแล้ว
何が見えるのかな。
ด้วยความรวดเร็ว ระเบิดพลัง วิ่งด้วยความรวดเร็ว อ่า จะโจมตีไงให้มันระเบิดเร็วๆวะ ดูดิ หนึ่ง สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้โห ควันธรรมดา หนึ่ง ไม่พบ ไม่พบก็ไปต่อ ไม่พบก็ไปต่อ อ่า วิ่งครับ วิ่ง วิ่งหรือขับรถ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูดิ ดูดิ แม่งไม่ไหวว่ะ นี่เนี่ยพุ่งทะลวง เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว นี่แน่ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้หนึ่งสองสาม
敵を成敗するのも
กวาด
また
เรียบ
蛮勇だね。
มาแล้ว ข้าไม้ตาย โดนไหม โดนไหมครับ โดนป่ะ ทำไมเหมือนไม่เห็นอะไรเลย ตายไปแล้ว <laughs> โดนไว้โดน
飛び六方が潜んでいたとはね。
เก่งตัวตัวครับเก่งตัวตัว
でも
ฉันเก่งตัวตัวนะยา
蛮勇の邪魔はさせないよ。
ฉันเก่งตัวตัวนะยา นี่แน่ หมูก็ได้ ผสมผสานกลมกล่อม มันติด มันติดอะนะ มันติด หลบไป มันติด หกล่องนภาจงออกมาซะเดี๋ยวนี้ แวบ อ่ะ หกล่องนภาเกิด
い、金右衛門さ
หนึ่ง ดาบที่หนึ่ง
ん。困っているのかな。
ดาบที่หนึ่งแค่นี้ได้แค่นี้ ดาบที่หนึ่ง นี่ ไปต่อ ระเบิดพลังรอ เสโน วิ่งตาม ไป เอาเกิดมาอย่างนี้ เฮ้ยโดนเปล่าเนี่ย ฆ่าแม่งกด เฮ้ย นี่แน่ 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 มันเร็วมาก โหมอนเยอะมาก ที่ฟันธรรมดาไปเรื่อยๆก็ได้นะเหมือนเหมือนแชงอะนะเหมือนแชงอะ เดี๋ยวก่อนพาเคียมอนไปก่อน เคียมอนไปไหนเล่า ถ้าไม้ตายถ้าไม้ตายก็ ไม่เหมาะกับมือเอ้ยไม่เหมาะกับกับมอนหลายตัวว่ะ เฮ้ยแต่ก็ตายอยู่นะ แล้วคีมอนไปไหนวะ คีเอมอนไปไหนวะ ฮะ ซุบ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  ฟันอย่างเดียวในงานคีมอนเข้าไปแล้วเออ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย
金右衛門さんも助太刀できて
ใช้ไม่ได้เลยนี่แน่
よかった。
อยู่กลางอากาศ ไป จบแล้วมันจบแล้ว มา อ้าวใครอ่ะ ซันจิ ซันจิเหรอจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ ถ้าไม้ตายใส่ซันจิ จงดับศูนย์เรียบร้อยอีไอ ดาบเดียว เหมือนโซโลนะอีไอดาบเดียว
この強さはおでんにも引けを取らない。お、あっちから冒険の匂いがする。
ซิงแค่เนี้ย หนึ่งสองสามถ้าสามกวาดคีปยังดู ดูดีหน่อย หนึ่งสองสามสี่ นี่แน่
こうなったらやるしかないね。
ระเบิดพลังแล้วใช้ท่าสี่ดูดิ หนึ่งสองสามสี่ ก็เหมือนเดิมนะ หนึ่งสองสามสี่ นะเหมือนเดิม
何が漫遊だ。くだ
ไม่มีอะไรเปลี่ยน
連れ戻してやる。バカ息子が。
เราดูก็จะมีอะไรเปลี่ยน ไคโดเกิด ไหนช้าง แจ็คเกิดแล้วแจ็คเกิดมา
俺に壊されてえやつはドイツだ。
เรียบร้อย ขอจัดการโอคิคุกับ ทำไมแจ็คมันเกิดเร็ววะ
付き合おう。
โอคิคิ
ちょうど退屈していたところだ。
แจ็คเกิดแต่โอคิคุยังไม่เกิดเลย มิสเตอร์วัน มาแล้ว อยู่ไหนวะ ไหนวะ
狐火の金右衛門。
อะไรคีเอมอน
参上。
คีเอมอนมาสองตัวมาใกล้ๆกันหน่อยสิ มาใกล้ๆกันหน่อยสิเก็บส้มงอน ลดเกาะกัน ขอลดเกาะแป๊บนึง โอเคลดเกาะแล้วดาบเดียว เอา
久しぶりの戦場の風。
อมตะ โดนไหมสองตัวรวดไหม ไว้ ตัวเดียว อะไรวะนึกว่าโดนสองตัวรวด
光月おでんである僕としては土俵で負けるわけにはいかない。
ไปต่อ แจ็ค แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ยักษ์ผู้ฆ่าแจ็คช้าง ช้าง เอาไปฟันมั่ว เรียบร้อยโดนฟันมั่ว ได้อยู่
たとえ考えであろうと
เล่นด่านนี้ได้อยู่ แต่ถ้าไปเล่นหมวดฝึก
僕の漫遊を止めることはできない。
ไม่น่าไหว ตัวละครมันไม่น่าเอาไปไต่ไต่ ไต่วัน <laughs> ไต่หลายๆวันได้ นี่นะ แต่ถ้าใครชอบก็เล่นได้ หลบไป หลบไปตรงนี้ ยังเรายังดู skill ไม่ครบ ถ้าเราดู skill ครบมันจะอาจจะมี skill ที่สามารถ มาลบ ลบจุดด้อย ลบจุดด้อยไปได้ ไหน นี่แน่ นี่แน่ ตายสา เหลือไว้ เหลือตัวละครไว้ โชกเชโชกเชไปหลบไป เราไปเคลียร์นี่ก่อนเคลียร์ซามูไรก่อนเนี่ย ฝันมั่วปุ๊บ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 นี่ มันคือท่าหมู่นะ หนึ่งสองสามสี่เอาไป
敵を成敗するのもまた
ระเบิดพลัง
漫遊だね。
ไหนมาใช้ท่าที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา กระเด็นน่ะ
なりかぶれ。
ท่าไม้ตายไปจัดท่าไม้ตายให้
練りつぶすぞ。
ไคโด อ้าว อยู่ไหนวะแต่ตาย <laughs> ไคโดอยู่ไหนวะแต่ตาย
この強さはおでんにも引けを取らない。
ปิด
こういう時おでんなら。
รอก่อน เดี๋ยวเพิ่งฆ่า
そうだ。
รอภารกิจก่อน โอ้โหโอ้โหเฮ้ย ยามาโตะมันตีแล้วมันนี่ด้วยว่ะลดด้วยว่ะ งั้นยามาโตะตีตรงนั้นไป เดี๋ยวข้าตีตรงนี้ให้ อ้าวยามาโตะมันไม่ตีตรงนั้นว่ะ โอ้เล่นตลกอะยามาโตะ ยามาโตะเล่นตลกเหรอ เฮีย เอาไป โชเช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  แม่งไม่ค่อยโดนเลยว่ะ ไม่ค่อยโดนเลยว่ะ หนึ่งสองสาม เฮีย เอาไปอุ๊ยโดนท่าอะไรวะน่ะโดนท่าอะไรไม่รู้ ท่าไม้ตายใส่ไปเลย ไม่โดนด้วยเกอร์ sorry ฟันธรรมดาดีกว่าชนะแล้ว <laughs> ฟันธรรมดาก็ชนะแล้ว มอนไปไหนหมดจ้า เฮ้ยเห็นกล่องอยู่ เห็นกล่องอยู่
もう始めてたか。
แปลงร่าง
気の早い奴らだ。
สายความเร็วก็ต้องระเบิดพลังอย่างเดียวอะสายความเร็วต้องระเบิดพลัง เคลียร์คีปไปด้วยเคลียร์คีปไปด้วย โอเค เคลียร์คีปไปด้วย เรียบร้อยจ้า นี่แน่
読みが甘かったか。すまない。
นี่แน่เอาฟันไม่โดนนี่โดนแล้ว เรียบร้อยครับ
ついにワノ国を統一したぞ。
เราเดินด่านนี้จนชินแล้ว
僕以上の光月おでんは存在しない。
ปิด ใส่แว่นสักหน่อยนี่ใส่แว่นอุ้ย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  มาดูไคโด
何度失踪する気だバカ息子。
ไคโดโดน ท่าไม้ตายซิง
お前は俺から逃げられねえんだよ。
ตายไหม ตายไหม ไม่ตายอุ้ยดูเลือดดิโอ้ไคโด ไคโดไม่ตาย พุ่งเขาใส่ ไว้ไม่โดนไว้ นี่แน่ ไม่ไหวท่ากลางอากาศไม่ได้เลย
見たかカイドウ。僕は漫遊を通して成長したんだ。
ใช้ไม่ไล่เลย อันแต่โอเด้งมาว่ะ
楽しそうじゃねえの。俺も混ぜてくれ。
เฮ้ยท่านี้ได้อยู่นะ
ほ、本物の光月おでん。
แต่แม่งกว่าจะฟันถึง หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ตึมอันนี้ตึมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ห้าหก ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
こいつは負けていられん。
เฮ้ยถ้าเจ็ดมันพุ่งใส่เลยว่ะดูปังตายอ่ะ นะครับแปดอ่ะ ไว้ ตายเลย
か、
ขอโทษครับ
勝ったのか。
หนูไม่ตั้งใจ
僕がおでんを
หนูมายืนถ่ายรูปแป๊บ
超えた。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。
ตายเฉย คนกำลังจะดูท่าที่แปด <laughs> ร่างสาวน้อยน่ารัก ทาชิงิ ชิงิจัง ไว้สามเจียน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ